วันนี้ผมอยู่กับเจ้าคันนี้ครับ Tesla Model สาม Rear Wheel Drive รุ่น Refresh ครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาท นี่คือรถยนต์ไฟฟ้า Tesla ที่ราคาถูกที่สุดและประหยัดไฟฟ้ามากที่สุด เดี๋ยวเราไปชมกันว่าทำไม Tesla Model สาม Rear Wheel Drive คันนี้ถึงน่าสนใจครับ เรามาเริ่มต้นจากภาพรวมของเจ้า Model สาม คันนี้กันก่อนเลยนะครับ ตัวพื้นฐานเนี่ยก็คือ Model สาม Refresh นั่นแหละฮะที่เราเคยขับกันไปหลายรอบแล้วทั้งตัว Long Range และก็ตัว Performance แต่ว่าคันนี้จะมีความแตกต่างจาก สอง รุ่นนั้นคือเขาจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเพียง หนึ่ง ตัวขับเคลื่อนล้อหลังนะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน หกจุดหนึ่ง วินาทีครับ แล้วตัวชุดแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็มีความแตกต่างนะ เขาจะเป็นรุ่นเดียวเท่านั้นที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ แอล เอฟ พี ความจุ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาว ซึ่งจะไม่เหมือนกับตัว Long Range และตัว Performance ที่เขาจะใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เอ็น เอ็ม ซี ความจุ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาว และแม้ว่าเจ้า Rear Wheel Drive เนี่ยจะใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กกว่า แต่ด้วยการที่เขาใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเพียงหนึ่งตัว ทำให้คันนี้เนี่ยวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยสิบสาม กิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี กันเลย มาดูกันว่าอุปกรณ์ติดรถเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าของตัวรถจะเห็นได้ว่า โอ้โห หน้าตาของมันนี้เหมือนกับตัว Long Range ไม่มีผิดเลยนะ กระจังหน้าเป็นแบบปิดทึบตามสไตล์แบบรถยนต์ไฟฟ้า Tesla อยู่แล้ว มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี ที่เป็นไฟหน้าแบบ Adaptive ด้วย นี่ ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่ตามแบบฉบับของรุ่น Refresh ของ Tesla นี่จะได้ไฟหน้าแบบนี้ ซึ่ง Model สาม Refresh เนี่ยตัวที่หน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านเลยก็จะเป็นตัว Performance เท่านั้นนะครับ ที่จะได้กระจังหน้าคนละแบบกัน ด้านหน้าตัวรถใต้ฝากระโปรงนี้จะมีฟรังก์มาให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีเทานะฮะ จะมีการเพิ่มเงินขึ้นมานะฮะ จะไม่ใช่สีดำนะ ส่วนตัวรุ่นพื้นฐานเนี่ยที่เป็นราคา หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านก็คือตัวสีดำเบาะดำนะครับ แต่ตัวนี้มี config ตัวสีเป็นสีเทาแล้วก็เบาะสีขาวมานะครับ อ่ะ มาดูที่ล้อนิดนึง ล้อเนี่ยจะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ รัดยางขนาด สองสามห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด ใส่เป็นยาง Michelin E Primacy มานะครับ ก็ถือว่าเป็นยาง EV ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ลายล้อเป็นลายลักษณะแบบนี้ ซึ่งเอาจริงเนี่ยผมชอบล้อ สิบแปด มากกว่าล้อ สิบเก้า อีกนะ ด้วยสาเหตุหลักก็คือนี่ฮะ เวลาเติมลมเนี่ยมันเติมง่ายนะ จุ๊บลมเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าช่องใหญ่นะ เติมลมได้ง่ายนะ ถ้าเป็นล้อ สิบเก้า เนี่ย โอ้โห มันจะเป็นรูแบบเล็กมากๆ เวลาเติมลมนี่คือต้องแกะฝาครอบออกนะครับ เจ็บมือเลยทีเดียวนะ แต่ตัวเนี้ยล้อ สิบแปด เนี่ยเติมลมง่ายอันเนี้ยโดยส่วนตัวผมชอบนะ ยางหน้า สองสามห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังก็ใช้ยาง Michelin E Primacy เหมือนกันนะครับ รัดยาง สองสามห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด เหมือนกันนะครับ จะเห็นได้ว่าซีรีส์ยางเนี่ยเหมือนกันนะฮะ โอ้ อันเนี้ยดีนะ ประหยัดค่ายางไปได้เยอะนะ อยากรู้ราคายางเท่าไหร่ไปลองเช็คดูได้ในแอปส้มแอปฟ้านะ เดี๋ยวผมลองแปะลิงก์ไว้ให้ลองเข้าไปดูราคายางกันได้นะครับ ว่าคันนี้ราคายางดีขนาดไหน ใต้ท้องรถ นี่เอา iPhone สิบห้า Pro วางสอดไม่เข้านะครับ เพราะตามสเปคเนี่ยสูงอยู่ประมาณ สิบสาม เซนติเมตรนะครับ ถือว่าสูงเป็นปกติของรถเก๋งนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาดูด้านท้ายของตัวรถนี่ ดีไซน์ไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าเราจะมองปุ๊บแล้วรู้เลยว่าคันนี้เป็นรุ่น Rear Wheel Drive แน่นอน เพราะว่าเขาไม่มีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Long Range เนี่ยจะมีสติกเกอร์ Dual Motor ติดตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Performance จะมี badge ที่เป็น Performance ติดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือความแตกต่างนะ ถ้าเป็นตัว Rear Wheel เนี่ยก็คือท้ายจะโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ มีกล้องมาให้นะฮะ เป็นฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ นะครับ โดยตัวกล้องของ Tesla เนี่ยเขาจะไม่ได้มีเป็นระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ แต่จะให้กล้องรอบคันมาแทนก็คือด้านหน้าเนี่ยมีกล้องหนึ่งตัวนะฮะ ด้านข้างอีกหนึ่งตัวนะ แล้วก็ด้านซ้ายมีอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็บริเวณตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ตรงเสาบี้มีกล้องอีกนะครับ นี่เห็นไหม อุปกรณ์ก็ให้มาเหมือนกับตัว Long Range แล้วก็ตัว Performance นะครับ ในเรื่องของ Safety Feature ต่างๆของ Tesla เนี่ยเขาเน้นเรื่องนี้อยู่แล้วนะ เพราะงั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ในส่วนของช่องชาร์จแบตเตอรี่อยู่หลังซ้ายเหมือนเดิมนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า นี่เปิดออกมา ข้อดีของตัว Refresh นะนะคือช่องชาร์จเนี่ยเป็น ซี ซี เอส สอง เหมือนกันนะ แต่ว่าช่องชาร์จ เอ ซี เนี่ยรับไฟได้ถึง สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สาม เฟสเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นสเปคเดียวกับรุ่นพี่เลยนะ ส่วน ดี ซี เนี่ยรองรับการชาร์จได้สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ชาร์จ สิบ นาทีวิ่งไกลทะลุ หนึ่งร้อย กิโลเมตรอย่างแน่นอน อันนี้ผมทดสอบมาแล้วนะครับ ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ชาร์จได้เร็วมากๆอีกรุ่นหนึ่งเลยของ Tesla นะ ถึงแม้จะเป็นตัว Standard แต่ว่าก็ชาร์จได้เร็วไม่แพ้กันนะฮะ โอเค ทีนี้ไปดูภายในกันนิดนึง เปิดมือเปิดประตูเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันเลยนี่เห็นไหม เปิดเข้ามาปุ๊บนี่ตัวนี้จะเป็นภายในสีขาวนะครับ นี่ภายในก็สีเป็นแบบนี้เลยนะครับ ภายในของเขาอ่าเบาะตัวนี้เป็นเบาะสีขาว ซึ่งเป็นเบาะระบายอากาศด้วยนะครับ เหมือนกับตัว Long Range แล้วก็ตัว Performance เลยนะ เนี่ยได้ของมาเหมือนกันนะครับ บริเวณแผงประตูด้านข้างนี่มาเป็นสีขาว เวลาเปิดประตูก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็สลักฉุกเฉินอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานเหมือนกัน มีที่เก็บของด้านข้างเหมือนกัน มีไฟ Ambient Light เหมือนกัน อ่ะ เข้ามาดูปุ๊บ อ่ะดูภายในกัน ดูซิมันมีอะไรต่างจากตัว Long Range บ้าง ไม่มีนะครับ อ่ะ นี่ที่ชาร์จมือถือเนี่ยเป็น wireless charge สองช่องเหมือนกัน มีที่เก็บของตรงนี้เหมือนกันนะครับ นะ ให้มันเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านี่มีไฟ Ambient Light มาให้ด้วยนะครับ สามารถปรับสีได้นะ พวงมาลัย Multifunction เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมด เหมือน Long Range เหมือน Performance นะฮะ นี่มีไฟแต่งหน้าโอ้มาหมดนะครับ นี่อ่ะเนี่ยเห็นไหมมาหมดเหมือนกันนะ ยืดได้เหมือนกันเนี่ย ไม่มีอะไรแพ้กันเลยนะ เออหลังคาก็เป็น panoramic glass roof เหมือนกันนะครับเบาะปรับระบายอากาศได้เหมือนกัน โอ้เรียกได้ว่าคุ้มค่านะสำหรับตัว rear view นี่ตรงนี้มีที่เก็บของอีกของช่องเสียบ ยู เอส บี Type C หนึ่งช่องนะครับ โหมดต่างๆก็เหมือนกันนะมี Camp Mode โหมด Dock Mode โหมดรักษาอุณหภูมิอะไรต่างๆเหมือนกันซอฟต์แวร์เหมือนกัน แต่โหมดการขับขี่จะต่างกันนิดหน่อยนะครับอ่ะมาดูที่โหมดการขับขี่นิดนึง นี่ในตัว Rear Wheel Drive เนี่ยโหมดการขับขี่จะมีแค่โหมด Chill แล้วก็โหมดมาตรฐานเท่านั้นนะครับจะคล้ายๆกับตัว Long Range นะส่วนน้ำหนักพวงมาลัยปรับได้เหมือนกันนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัว Refresh นะครับเพราะงั้นแล้วก้านไฟเลี้ยวกับก้านเกียร์ไม่มีนะครับจะเป็นการใช้หน้าจอนะครับผมแล้วก็มีปุ่มฉุกเฉินมาให้อยู่ที่บริเวณด้านบนตรงนี้นะเป็นปุ่มฉุกเฉิน นะเห็นไหม ปุ่มฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะฮะอ่าแต่เอาจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ใช้หรอกทั้งจอทั้งปุ่มเนี้ยไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยเขามีระบบออกจากเกียร์จอดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับซึ่งมันฉลาดมากเลยนะถ้าเราคาด belt ปุ๊บแล้วเราเหยียบเบรกเนี่ยเขาก็ขึ้นเกียร์ให้เลยว่าจะให้เดินหน้าหรือถอยหลังนะครับเขาตัวกล้องเนี่ยของรถมันจะตรวจจับรอบคันอยู่แล้วว่าเออด้านหน้าไปได้ไหมหรือว่าด้านหน้าไปไม่ได้แล้วถอยหลังแทนดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้นะครับตัวรถฉลาดมากนะครับอันนี้จะเป็น headroom นะผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรจะเห็นได้ว่านี่โอ้ ประมาณประมาณหนึ่งคืบเลยนะครับเนี่ยประมาณหนึ่งคืบอ่าดูดูดูเห็นไหม นี่ประมาณหนึ่งคืบเลยนะความสูงจาก หัวของเราถึงเพดานเนี่ยหนึ่งคืบนะแล้วก็หลังคาก็เป็นกระจก panoramic glass roof เต็มบานเหมือนกับตัว Long Range เหมือนกับตัว Performance ทุกประการนะตัวถังรถเนี่ยให้มาเหมือนกันซอฟต์แวร์ให้มาเหมือนกันต่างแค่โหมดการขับขี่ที่มันแตกต่างกันมีเบาะเป่าลมเย็นเหมือนกันโอ้โหเนี่ยเรียกได้ว่านั่งสบายนะรถ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาทให้ออปชั่นมาอย่างท่วมเลยนี่มาดูด้านหลังมีจอมาให้เหมือนกันนะครับซึ่งมีจอเนี่ยสามารถควบคุมทุกอย่างได้เลยนะมีช่องแอร์มาให้มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C สองช่องพื้นรถแบบเรียบตามสไตล์ Tesla อยู่แล้วนะช่องแอร์ก็เป็นปรับแบบนี้นะฮะตัวช่องแอร์ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นปรับด้วยนิ้วมือแบบนี้นะครับขึ้นลงซ้ายขวาได้ปกติเลยแล้วก็มีในส่วนของความบันเทิงต่างๆนะครับ Netflix YouTube ต่างๆมีหมดตามปกตินะครับแต่ต้องใช้งานเมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi เนอะโอเคแล้วก็เบาะนั่งนี่สามารถปรับได้นะครับแต่ด้านหลังเนี่ยจะมีแค่เบาะร้อนนะครับจะไม่มีเบาะเย็นเหมือนด้านหน้าแล้วก็เราสามารถสั่งเลื่อนเบาะหน้าซ้ายได้ด้วยนี่นะสั่งเลื่อนได้นะครับสั่งผ่านตรงนี้ได้ แอร์อยากปรับยังไงก็กดเอานะครับจะลมแรงลมเบา ลมแรง ลมเบาอ่ะปรับได้สองระดับนะครับแล้วก็มี preset ให้จะเอาเป่าระดับเขามีให้เลือกให้ตั้งมาแล้วจากโรงงานนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของหน้าจอด้านหลังมันสามารถเปิดดูฟังก์ชันความบันเทิงได้เปิดดูได้หมดเลยนะครับ ถือว่าดีนะแล้วก็ด้านหลังนี่จะมีที่วางแขนมาให้ด้วยนะ พร้อมที่วางแก้วน้ำ เป็นเอกลักษณ์ของ Tesla อยู่แล้วนะครับจะต้องมีแบบนี้มาให้ทำให้เป็นรถที่สามารถโดยสารได้อย่างสบายๆแล้วก็แอร์ด้านหลังนี้ เย็นใช้ได้เลยนะนี่มองไปวิวด้านหน้าอันแน่ไงสีขาวถือว่าสวยงามดูดีเลยทีเดียว ก็ ambient light สีแดง ปรับได้นะ ส่วน Headroom ด้านหลังเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งกำปั้นกับอีกสัก หนึ่ง นิ้วนะ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรก็นั่งได้สบายๆนะ เอาจริงโห Tesla Model สาม Rear Wheel Drive นี้ ทุกอย่างก็เหมือนกับตัว Long Range และ Performance ต่างแค่ไซส์ของแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวของมอเตอร์ไฟฟ้าที่เขาให้มอเตอร์ตัวเดียวครับ พวกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีนี่มีที่แขวนของตรงนี้มาให้นะฮะ มีไฟ เป็นระบบสัมผัสนะ แตะเอานะครับผม แล้วก็บริเวณด้านล่างมีที่วางขวดน้ำมาให้อีกหนึ่งช่องครับ และอีกหนึ่งความแตกต่างหลักของเจ้า Model สาม Rear Wheel Drive เนี่ย นอกจากจะไม่มีแบตที่ด้านหลังแล้ว เปิดฝาท้ายดู ฟึบ เราจะพบว่าชุดเครื่องเสียงของเขาไม่เหมือนกัน เพราะว่าตัวรถจะไม่ให้ซับวูเฟอร์ด้านหลังมาให้ ซึ่งแตกต่างจากตัว Long Range ที่เขาจะให้ชุดเครื่องเสียงมาพรีเมียมกว่าครับ แต่เอาเข้าจริงเวลาฟังแล้วไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น อย่างที่ทุกคนได้ดูไปนะครับว่า Tesla Model สาม Rear Wheel Drive เนี่ยให้อุปกรณ์ติดรถมาไม่ได้แตกต่างจากตัว Long Range และก็ตัว Performance เลยนะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันหลักๆเลยนั่นคือเรื่องของแบตเตอรี่ และก็ระบบขับเคลื่อนของเขาที่เขาเป็นรุ่นเดียวที่ใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง และยังใช้แบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี อีกต่างหากนะ ซึ่งข้อดีของแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี คือคุณสามารถชาร์จแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในทุกๆวัน อันนี้คือความแตกต่างจากตัวที่ใช้แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ในรุ่น Long Range และก็ตัว Performance นะ ซึ่งถ้าเป็น Long Range กับ Performance เนี่ย ถ้าคุณใช้งานรถแบบใช้ทุกวันนะครับ แนะนำว่าให้ชาร์จแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ ไม่ควรชาร์จให้เต็มร้อย เพราะว่า มันมีผลโดยตรงทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าใช้ตัวของแบต แอล เอฟ พี แบบในตัว Rear Wheel Drive ทั้ง Model สาม และ Model Y เนี่ย มันสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในทุกๆวันเลยนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันรองรับการใช้งานแบบนั้นมานะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าตัวแบต แอล เอฟ พี เนี่ยมีจุดแข็งที่เหนือกว่า เอ็น เอ็ม ซี เลยนั่นคือ cycle การใช้งานของแบตเตอรี่ต่อ หนึ่ง อายุการใช้งานของเขาเนี่ยเขามี cycle life ที่เยอะกว่า เอ็น เอ็ม ซี นะครับ อ่ะ อย่างสมมติ เอ็น เอ็ม ซี มี cycle อยู่ประมาณ สามพัน cycle นะ แอล เอฟ พี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน cycle เลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่เราสามารถหาสืบค้นกันได้ง่ายๆเลยนะครับ เรื่องของแบตเตอรี่ life cycle นะครับ ลองหากันดูนะ แล้วจะรู้ว่า แอล เอฟ พี มันดียังไง แต่ถามว่าตัวแบต เอ็น เอ็ม ซี เนี่ย โอ้โห สามพัน cycle โอ้โห และ แอล เอฟ พี ได้ ห้าพัน cycle อุ้ยมันต่างกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อย่าลืมนะครับ ตัว เอ็น เอ็ม ซี เนี่ยที่บอกว่า สามพัน cycle เนี่ย คือพอเสื่อมปุ๊บเนี่ย ถึงใช้ถึงสัก สามพัน cycle แบตเตอรี่มันถึงจะเสื่อมไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง สามพัน cycle คูณกับระยะขับประมาณ cycle ละ สี่ร้อย กิโลเมตรเนี่ย หนึ่งล้านสองแสนกิโลเมตรเลยนะครับ กว่าแบตเตอรี่จะเสื่อมไปถึงระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เรียกได้ว่าขับถึงล้านสองนี้ ผมว่าอย่างอื่นของรถน่าจะพังก่อนตัวของชุดแบตเตอรี่ซะอีกนะครับ แต่ถ้าวิ่งไปหนึ่งล้านสองแสนกิโลเมตรนี่โอ้โหถ้าคุณประหยัดค่าน้ำมันได้กิโลละสองบาทนะครับ หนึ่งล้านสองแสนกิโล คุณประหยัดค่าน้ำมันไปสองล้านสี่แสนบาท ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าใช้นะ โดยเฉพาะตัว Model สาม Rear Wheel Drive เนี่ย ใครเน้นแบบซื้อรถมาใช้ยาวๆ แล้วไม่ได้แบบ ไม่ได้ซิ่งซ่าเนี่ยผมว่าดูจากสเปคคันนี้น่าใช้งานเลยนะครับ
และแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้น เขาก็ยังมี Autopilot มาให้คุณใช้งาน
แต่ว่าใช้งานจริงจะเป็นอย่างไรทั้งการขับในเมืองขับในชีวิตประจำวัน และก็ขับเดินทางไกลใช้งานจริงเป็นอย่างไรช่วงล่างดีไหมแรงพอหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองให้ดูกันในคลิปต่อๆไปครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam ห้าสามหก ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ